สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาตกมาตกปลากัน มาตกปลาที่เขื่อนนี้นะครับ นี่ บรรยากาศดีมากวันนี้ วันนี้วันหยุดนะครับมาตกปลาดู บรรยากาศสุดยอด คุมมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิทย์กันเลย คุมเลยคุมเลย
เอาเอาคุมใส่หัวมัน
โคตรพ่อโคตรแม่
ลงทุนนะครับลงทุน ดึงมาแล้ว
โอ้โหลึกว่ะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวกำลังพอกินครับผม
ใช้เหยื่ออะไรครับใช้เหยื่ออะไรครับ
โอ้กบยางเซเวอร์ครับเซเวอร์
อืม มันย้อนแสงเนาะโอ้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ถึงถึงโลไหม
ไม่น่าถึงประมาณหกประมาณเจ็ดแปดขีดนะพี่
เจ็ดแปดขีดนี้เนาะอันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมี big size อยู่ นี่นะครับทีมงาน วันนี้มากันสี่คนห้าคน ที่ห้อยป้า โอ้ โอเค โอ้ข้ามไปจากไหนอ่ะไอ โอ้โห โอ้ อ่าตัวแรกของทีมงานมาแล้วนะครับ
มาฐานครับผมมาฐาน
อ่า เซียนไอ นี่ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวกำลังพอกินครับผม
ใช้เหยื่ออะไรครับใช้เหยื่ออะไรครับ
โอ้กบยางเซเวอร์ครับเซเวอร์
อืม มันย้อนแสงเนาะโอ้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ถึงถึงโลไหม
ไม่น่าถึงประมาณหกประมาณเจ็ดแปดขีดนะพี่
เจ็ดแปดขีดนี้เนาะอันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมี big size อยู่
แค่นี้ก็แม่งแรงเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โอ้โอ้ ดูนะครับเหยื่อแซบเวอร์
ปล่อยดิมึงปล่อยดิเหี้ย
ดูฟันเลย
มึงอ้าปากดิเหี้ย
แต้มแรกมาแล้วนะครับวันนี้ โอเค นี่นะครับเขื่อนช่วงนี้น้ำลงเยอะมากเลยนะครับเขาปล่อยให้เกษตรทำนาทำอะไร เอาเอาเอา
ไม่ไหวจะเคลียร์
เอาเอาใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวจะเคลียร์
ฮะ ไม่เป็นไรใส่กระสอบแหละ ไม่มีหน้าที่ช่วยนะวันนี้ อยู่ไอ้แต่ตาพอตีเถอะเนี่ย
ได้ได้ได้
แต้มแรกครับแต้มแรกวันนี้ เคยได้ชะโดห้าโลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปลงให้ดูนะครับชะโดตัวห้าโล เหยื่อเขาแซ่บเวอร์แต่ผมเหยื่อผมนี่
แซ่บจริงๆ
แซ่บจริงๆโอเค
อืม
โอ้ทางนู้นก็อีกคนนะครับโอ้โห เอาไปไม่ได้ <laughs> นั่นอะไรปลาดุกเปล่า ปลาดุกเปล่า นั่นปลาดุก
มันกล้าลงกูจะทุบหัวมันอ่ะ มันไม่ใช่ตัวนี้นะที่เห็นเมื่อกี้นี่ เขามองมังงะพี่
หืม
เขามองมังงะเลยกู
โพชาชา
กูมันชื่ออะไร
นี่นะครับมาแล้ว
กัดต่อหน้าต่อตาเลยครับ
กัดต่อหน้าต่อตา
โอ้มาถึงข้างหน้าผมเนี่ยดูผมแป๊บนึงผมก็ไม่ดึงขึ้นไอ้ไอ้มันกัดเนี่ยมันก็กัดเฉยว่ะ
รุ่นนี้ นี่รุ่นนี้ลากเอาเลย <laughs> นี่รุ่นนี้ลากเอาเลยนะครับ โอ้ว่าตัวเล็กที่ไหนน่ะนะ
เออ
ฮะเล็กที่ไหนน่ะ โอ้โหลากเลย ลงทุนครับลงทุน ดึงมาแล้ว
โอ้โหลึกว่ะ
<laughs> อันนี้เหยื่ออะไรครับผม
โอ้นี่เหยื่อ เก็บได้ครับ
งานได้สั่นละเหยื่อเดี๋ยวรู้กันไหม
เออน้อยน้อย
อ๋อ
ไอเองนะอยู่เลยเอก
อ๋อยศที่มันเป็นเนี่ยมั้ง น่า
เหี้ย
มันก็ตัวเลยก็เป็นเนี่ย
ตอนหน้าต่อตาจะเทไม่เลยงานมีซีโกก็จง
มาพอดี เอาเอางั้นหน่อย
อะไร
นี่พลาสติก เหี้ย
พลาสติกไหน
งานเข้าแล้ว
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
โอ้เก็บปลาตรงนี้หน่อยทั้งนั้น
อืม
โอ้ไม่เล็กแล้ว
ไม่เล็กครับผมไม่เล็ก
แล้วได้เทไว้
อ่ะก็ติ้งอ่ะพี่โอ้ย
แล้วเทไว้เกินนะเงาหัวจอเถียนะงามันก็ได้เล่นแล้วไปจ่อยสักสุกงอ่ะ
มาติ้งอ่ะมาติ้งอ่ะรู้ตัวกันเนาะ
ซับไตเติลเนี่ยพยาไปเนี่ยสิเดี๋ยว YouTube ลงให้เหรอ
ไอ้แปลงอะไรอยู่ไปนะ
ซับไตเติลจะไปไง
ปลาลึกว่ะ
โอ้วันนี้ ลงได้แป๊บเดียวได้สองแต้มแล้วนะครับ อ่าเขตที่ว่าผมอยู่นี่เขตอันซองชีนะครับ แถวนี้ อันซองชี กึมกวางเมียงโอซันลี
กัดต่อหน้าต่อตาเลยตัวเนี้ย
ลากมาเลยไม่ต้องกลัวหรอกลากมาเลย มากับเบ็ดอยู่แล้วนี่ เดินมาเลย
มันไม่มาดิ
โอ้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 เอาเรื่องอยู่ว่ะ ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
แบงค์มันลงน้ำดิพี่มันลงน้ำดิ
มันก็ลึกอยู่นะนี่นะครับ เขื่อนที่ตกปลากัน อ่านี่เซียนแบงค์ อ่าว่าไงแบงค์
ครับ
<laughs>
อ่าต้องลงน้ำแล้วล่ะ
ทำใจก่อนลงน้ำเหยื่อติด โอ้เสียงสู้เลย นี่นะครับเขื่อนนี้ปลาชะโดเยอะมากปลาชะโดกับ อ่าปลาดุก ปลานาย
โดนไปร้อยกว่าตัว
บรรยากาศดีนะครับ รู้สึกว่าปีที่แล้วกับปีนี้ เห็น เท่าไหร่นะแบงค์กี่ตัวนะ
โอ้ร้อยเกือบร้อยตัวแล้วนะพี่
โอ้เกือบร้อยตัว <laughs> จับไป เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าใครจะได้เป็นตัวแรก
ผมต้องไปแกล้งเหยื่อ
บรรยากาศดีมาก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้อ่าโอเค นี่
มาลงน้ำดิลงน้ำดิ
เธอรู้เคยจะถอ แบงค์ เอาขึ้นไปเลยปลาดุกเปล่า มาแล้วมาแล้ว โอ้ยนี่ของแท้ ดึงขึ้นไปเลย ช่างมัน ตัวนั้นอะไรอ่ะ
มาอีกแล้ว
อุ้ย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 เอกเอาเรื่องว่ะ
โดโด
โอ้
โดแน่นอน ตัวนั้นโดเลย
ไกลเกินว่ะ
อะไรพี่ ดูหรือโด
ลูกก็จ้วสวยไหมไอ้ โอ้ไกลเกินว่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
มันไกลเกินถ่ายไม่ถึงน่ะ เอาเอาครับ
หลุดหลุดไอ้เหี้ยหลุดหลุด
ฮะหลุด
หลุดดิ
หลุดเหรอ
อืม
แบงค์ซ้ำแบงค์
หลุดหลุด
โอ
โคตรแมง้ไง
ตายละ
โดดแล้วเรามันกัดเรา
โอเคนะครับปลาติดเบ็ดแล้วนะครับตอนนี้ นี่เอา เอาเอาเข้าไป เอาถุงมือมาเร็ว อุ้ยเอาถุง
อีกคันนี้สิอีกคันนี้
เอาถุงมือมาเร็วกี้
อีกคันนี้สิ มันมันติดต่อติดต่อเร็วเร็วเร็ว
กี้เร็วเร็วเร็วมันจะหลุดเร็วลงไปในน้ำ เร็วลงในน้ำ โอ้ลีลาแท้ว่ะ
เฝ้าหนีได้ได้
ระวังมันหลุดนะระวังมันหลุดนะ เร็วเร็วกี้เร็วเร็วดิ
ไอ้มีคีไหมเหรอ อยู่ไปตรงไหนเนี่ย
ไม่ออกก่อน
มีคีไหมเหรอ
ไม่ออกก่อนไม่ออกก่อน โอเคลงลงกี้ลง
ว่าสิบ่ได้กินย้อนกูนี่แหละ
พี่พี่มันมันเขี้ยวคมนะพี่
ไม่ไม่เอาไม้ออกก่อนเอาไม้ออกก่อน
หักมาหักมา
โอ้ เอ้ยลอกลอกลอกไอ้หน้าลอกไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไว้งั้นแหละไว้งั้นแหละ
ไม่
เร็วเร็วกี้ไปเร็วกี้ กี้
รถรถ
กี้เร็วเร็วเร็ว
รถรถอุ้มรถเลย
เออไม่ไม่เอาอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย คุมมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดกันเลย
เอาเอาคุมใส่หัวมัน
คุมเลยคุมเลย โคตรพ่อโคตรแม่วะ